สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบกับคุณครูรุ่นเล็กนะคะ
ครูแพรวค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณครูรุ่นเล็กและคุณครูแพรวนะคะ จะมาพาเด็กๆทำขนมดอกจอกค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียนทุกช่วงวัยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำขนมดอกจอกกันก่อนเลยค่ะ
แป้งขนมดอกจอกนะคะ กะทิ น้ำปูนใส งาขาวงาดำ น้ำตาลทราย ไข่ไก่ ที่ตีแป้ง แม่พิมพ์ น้ำมันพืช แล้วก็กระทะค่ะ
ขั้นตอนการผสมแป้งขนมดอกจอกนะคะ
แป้งหนึ่งกิโลกรัมนะคะ
กะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ
น้ำปูนใส สี่ร้อยมิลลิลิตรนะคะ
น้ำตาลทราย สามสิบ กรัมนะคะ
ไข่ไก่สองฟองค่ะ แนะนำให้ตีให้เข้ากันก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เข้ากับส่วนผสมได้ง่ายขึ้นค่ะ
จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ
หากนักเรียนต้องการให้ขนมมีสีสันนะคะ นักเรียนสามารถใช้สีจากธรรมชาติเข้ามาผสมได้ค่ะ เช่น ใบเตย ขมิ้น อัญชัน ฝางนะคะ สีจากธรรมชาติให้นักเรียนสกัดให้เข้มข้นค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ สีขนมจะเจือจางและแป้งจะไม่เกาะแม่พิมพ์ค่ะ เมื่อคนแป้งเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่งาขาวงาดำลงไปค่ะ เพื่อที่จะทำให้ขนมหอม มีสีสัน และเพิ่มประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่เราคนแป้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเทน้ำมันและตั้งไฟให้มีความร้อนระดับปานกลางนะคะ จากนั้นนะคะนำแม่พิมพ์ลงมาใส่ในน้ำมันนะคะ เพื่อให้แม่พิมพ์มีความร้อนค่ะ ถ้าแม่พิมพ์ไม่ร้อนนะคะ จะทำให้ขนมไม่เกาะแม่พิมพ์ค่ะ เมื่อแม่พิมพ์ร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรานำแม่พิมพ์มาจุ่มกับแป้งค่ะ เราจะจุ่มให้พอดีกับขอบบนของแม่พิมพ์นะคะ เราจะไม่จุ่มท่วมหรือมิดแม่พิมพ์จนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเวลานำมาทอดจะทำให้แป้งไม่หลุดออกจากแม่พิมพ์ค่ะ ในขณะที่นักเรียนนำไปจุ่มลงในกระทะนะคะ ค่อยๆหมุนหรือสะบัดเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่จะทำให้แป้งหลุดง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เราจะทอดแค่สีเหลืองทองพอดีนะคะ พอนำขึ้นมาข้างบนสีของเขาจะสวยงามพอดีค่ะ จากนั้นนำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันบนก้นแก้วนะคะ เพื่อที่จะทำให้ขนมมีความโค้งสวยงามค่ะ เมื่อสะเด็ดน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็นำไปใส่บรรจุภัณฑ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมดอกจอกของพวกเราเป็นยังไงคะ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของนักเรียนได้นะคะ
และนักเรียนคนไหนนะคะ ลองฝึกทำแล้วอย่าลืมถ่ายรูป ลงคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆและคุณครูดูด้วยนะคะ
วันนี้คุณนุ่นเล็กและครูแพรวขอตัวลาไปขายขนมก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
บ๊าย